สวัสดีผมเบนลายสกายผู้ก่อตั้งและซีอีโอของลีฟพูดในช่วง20ปีที่ผ่านมาเราได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์จํานวนมากและเป็นบริษัทที่ประสบความสําเร็จมากที่สุดในอุตสาหกรรมการตลาดแบบเครือข่ายเราได้ช่วยให้ผู้คนหลายแสนคนทั่วโลกมีรายได้จากการทํางานจากที่บ้านและได้จ่ายค่าคอมมิชชั่นเกือบพันล้านดอลลาร์ซึ่งปรากฏบนอินเทอร์เน็ตในนิตยสารและแม้แต่ในนิตยสารทางทีวี ผู้คนมักถามว่าบริษัทของเราประสบความสำเร็จได้อย่างไรในขณะที่อีกหลายพันบริษัทล้มเหลวคำตอบเพียงแค่เวลาตระหนักถึงแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมการตลาดแบบเครือข่ายแนวโน้มในสังคมแนวโน้มของเศรษฐกิจที่มีอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นส่งผลให้ค่าสาธารณูปโภคเพิ่มขึ้นค่าเช่าสูงขึ้นค่าบริการแพงขึ้นผู้คนกำลังมองหาวิธีประหยัดเงิน แต่ยังคงรับประกันคุณภาพชีวิตนั่นคือเหตุผลที่อุตสาหกรรมการตลาดแบบเครือข่ายอยู่ที่ทางแยกความจริงก็คือสินค้ามีราคาสูงขึ้นดังนั้นบริษัทจึงมีการจ่ายคอมมิชชั่นและแผนการจ่ายผลตอบแทนที่มากขึ้นแต่ด้วยพฤติกรรมการซื้อที่มักจะหลีกเลี่ยงสินค้าราคาสูงเพื่อมองหาสินค้าราคาดีรุ่นเก่านั้น,น,นไม่มีแล้วที่เกี่ยวข้อง แล้ววันนี้อุตสาหากรรมจะไปทางไหนหากคุณดูบริษัทที่ใหญ่ที่สุดบางแห่งในอุตสาหากรรมการตลาดแบบเครือข่ายในขณะนี้ Herbalife ยูซานานูสกินรายได้ของพวกเขาลดลง20%เมื่อเทียบเป็นรายปีในขณะที่รายได้ของบริษัทอื่นๆลดลงบริษัทต่างๆเช่นวอร์มอดคอสโก้กำลังมีอัตราการเติบโต9-12%ในคำพูดของผู้จัดการฝ่ายการตลาดเครือข่ายของเราเนลเดอร์คาซานยุคของการขายสินค้าราคาแพงเพื่อให้บางคนที่มีฐานะร่ำรวยสามารถร่ำรวยได้นั้นจบลงแล้วเหตุใดเราจึงสร้างลีฟกูดด้วยความร่วมมือกับลีฟกูดเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพ ชั้นนำอย่างไรอันและลิซ่ากูดกินเราได้สร้างสายผลิตภัณฑ์รวมถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคุณภาพสูงที่สุดในโลกที่ทุกคนต้องการบริษัทอื่นขายแม้ว่าสินค้าของเขาจะคุณภาพต่ำกว่าก็ตามตัวอย่างซูเปอร์เรดออแกนิกของเราซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพหัวใจผลิตขึ้นด้วยคุณภาพที่สูงกว่าและมีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าบีทรูตอนินซีที่ขายขายดีที่สุดณวันนี้แต่ราคาของเราถูกกว่าครึ่งแล้วน้ำมัน CBD ล่ะ บริษัทอื่นๆขายน้ำมันหอมระเหยนี้500มิลลิกรัมในราคา80ดอลลาร์ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นน้ำมัน CBD ระดับพรีเมียมที่หาซื้อได้ทุกที่และด้วยขวดขนาด750มิลลิกรัมมันแรงกว่า5 0แต่ราคาเพียง18ดอลลาร์ไม่เพียงแค่นั้นแต่ผลิตภัณฑ์คุณ,ณภาพสูงทั้งหมดของเรายังมาอีกด้วยด้วยการรับประกันคืนเงิน90วันหากคุณไม่ชอบผลิตภัณฑ์ใดๆที่คุณสั่งซื้อเพียงส่งขวดเปล่ากลับมาหาเราและเราจะคืนเงินให้คุณโดยไม่มีคำถามใดๆทั้งหมดนี้มีความหมายกับคุณอย่างไร นอกจากคุณจะได้สินค้าที่มีคุณภาพและสินค้าเหล่านี้ล้วนขายเองได้แล้วสิ่งนี้ยังเหมาะเป็นอย่างยิ่งกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการซื้อในตลาดเรายังมีเครื่องมือสนับสนุนทั้งหมดให้คุณเช่นระบบเว็บไซต์วิดีโอการฝึกอบรมและทุกสิ่งที่คุณต้องการเพื่อช่วยให้คุณมีรายได้เสริมได้ง่ายและรวดเร็วกว่าบริษัทอื่นๆ ในอุตสาหกรรมความจริงแล้ววิดีโอที่คุณกำลังดูอยู่นี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบการตลาดทางตรงที่ทรงพลังที่สุดในอุตสาหกรรมด้วยให้คุณจองตำแหน่งทั่วคราวฟรีในบริษัทที่มีอยู่ของเราก่อนที่คุณจะต้องทำสิ่งใดเพื่อเริ่มต้นความหมายเมื่อคุณป้อนชื่อและอีเมลของคุณบนเว็บไซต์นี้เราจะจองพื้นที่ให้คุณทันทีและแสดงให้คุณเห็นทุกคนที่ทำสิ่งเดียวกันหลังจากคุณโดยใส่ไว้ด้านล่างคุณในพาวเวอร์ไลน์และทุกคืนวันพฤหัสบดีซึ่งเป็นวันหยุดของเราเรา จะล็อกตำแหน่งของคุณไม่เช่นนั้นคุณจะพลาดผู้ที่ล็อกตำแหน่งไว้ทั้งหมดโดยการเป็นสมาชิกของลีฟกูดเพียง9ดอลลาร์ต่อเดือนค่าธรรมเนียมการสมัครอัพฟินเลียดครั้งเดียว40ดอลลาร์และพวกเขาจะถูกย้ายไปที่ด้านบนสุดของสายไฟเหนือสิ่งอื่นใดที่รออยู่คนเหล่านี้จะถูกจัดให้อยู่ในระบบเมตริกบังคับโดยอัตโนมัต2ิ2คูณ14ชั้นและจะถูกวางไว้ต่อหน้าทุกคนที่ลงทะเบียนหลังจากนั้นในระบบเมตริกของ Power อร์ e เพื่อให้แต่ละคนอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกันที่ด้านบนสุดมีให้ด้านล่างสปอนเซอร์โดยตรงการเป็นสมาชิกของลีฟกูดช่วยให้คุณประหยัด75%สำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีที่สุดในโลกเพื่อช่วยให้คุณและครอบครัวมีสุขภาพที่ดีและถ้าคุณบังเอิญมีคนอยู่ใต้คุณในเมทริกและคุณทำเงินได้มากกว่าไม่กี่ร้อยดอลลาร์ต่อเดือนหรือไม่กี่พันดอลลาร์ต่อเดือนจะดีกว่าไหมด้วยวิธีการทำงานและนโยบายการจ่ายเงินของเรา คุณยังสามารถสร้างรายได้สูงถึง2,000ดอลลาร์บวกต่อเดือนในเมทริกโดยไม่ต้องแนะนำใครเลย หากคุณแบ่งปันโอกาสนี้กับผู้อื่นโดยตรง,ตรงคุณจะได้รับเงินมากขึ้นและมีค่าคอมมิชชั่นโบนัสเพิ่มขึ้นอย่างมากโดยการแนะนำสมาชิกคุณสามารถเพิ่มศักยภาพในการสร้างรายได้ของคุณเป็นสองเท่าด้วยผู้คนนับล้านที่เข้าร่วม l i v e g ู o ในอีก24เดือนข้างหน้าสถานที่แห่งเดียวที่พวกเขาสามารถไปในเมทริกได้คือภายใต้ผู้คนที่มีอยู่แล้วดังนั้นยิ่งคุณกำหนดตำแหน่งได้เร็วเท่าไร่ตำแหน่งของคุณก็จะยิ่งสูงขึ้นในเมทริก กรอกแบบฟอร์มทางด้านขวาตามที่แสดงในหน้าจอแล้วคุณจะเห็นอย่างรวดเร็วทำไมผู้คนถึงเรียกลีฟกูดเป็นบริษัทที่น่าดึงดูดที่สุดในธุรกิจนี้แล้วพบกันที่จุดสูงสุดของความสำเร็จ